ในภาษาไทยมีคำสอนที่กล่าวว่าไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า หรือความในอย่านำออก ความนอกอย่านำเข้า ในภาษาจีนก็มีเหมือนกันครับ หงหล่าวซือเขียนให้ดูก่อน แล้วเราค่อยมาดูกันว่าในภาษาจีนเขาสื่อความหมายตรงกับภาษาไทยอย่างไรบ้าง สี่ตัวแรกอ่านว่าหลี่เอียนปู้ชูหลี่แปลว่าใน เอียนคือคำ ปู้คือไม่ ชูคือออกหลี่เอียนปู้ชูแปลว่าความในอย่านำออก ท่อนที่สองไหวเอียนปูรู่คำแรกคือไหวแปลว่านอกคำที่สองเอียนแปลว่าคำ ตัวต่อไปคือปู้แปลว่าไม่รู่แปลว่าเข้าไหวเอียนปูรู่แปลว่าความนอกอย่านำเข้า
ความหมายโดยรวมก็คือ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า ไฟในอย่านำออกก็หมายถึงว่าเรื่องที่ไม่ดีในครอบครัว เราไม่เอาไปเล่าให้คนนอกฟัง ยกตัวอย่างเช่น ลูกเราเกเร สามีเราไม่ดี ครอบครัวมีหนี้สิน เราเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้เขาฟัง นอกจากเขาจะมองครอบครัวเราไม่ดีแล้ว เขาอาจจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้ด้วย ไฟนอกอย่านำเข้าหมายถึงว่าเราไม่เอาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากภายนอกเข้ามาในครอบครัว เพราะว่าครอบครัวเป็นที่ที่สงบสุข เป็นที่พักพิงของเราทั้งกายและใจ การที่เราเอาเรื่องร้อนๆเข้ามาในครอบครัว ก็เหมือนกับการที่เราเอาไฟนอกบ้านมาเผาบ้านเรานั่นเอง ใครที่อยากเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่น สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ